โอเคครับทุกคนก็ welcome back to my channel กับเกม Camping Simulator นะครับผม เย้ ไม่ค่อยมีอารมณ์เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาจับโจรกัน เราจะมาแคมปิ้งในป่ากัน เพราะว่าพวกกูตกงาน เลยต้องมาหาฮิวใจกันในแคมปิ้งกัน
เออ
แล้ววันนี้
ใช่แล้ว
เราผ่านซีซั่นแรกไปแล้วนะครับทุกผู้ชมก็ถ้าใครยังไม่ดูซีซั่นแรกผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะเพื่อความต่อเนื่อง แล้ววันนี้เราจะมาเล่นในซีซั่น2กันเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามานะ ก็ไม่ต้องการรอช้าแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าไป
ใช่แล้ว
let's go
Tomorrow.
เฮ้ย นี่สถานที่นี้มันที่ใดกัน
นี่มันเราอยู่ในแกรนแคนยอนเฮ้ยเดี๋ยวดูเรือเราสิ
เฮ้ย เรืออะไรวะ
เราเรือคายักที่เราสร้างมาจากป่าจากซีซั่นที่แล้วอ่ะจำได้ไหม
เฮ้ย อ๋อโอเค ปาไหนๆก็เฮ้ยทำไมเมนูก็มันเป็นภาษาไทยวะ
กูก็ไม่รู้
เฮ้ยกดโดดเด็กเพื่อเข้าสู่โหมดต่อสู้ ทอทหารเพื่อดูแมปโอ้โห
ไอ้มันก็เติบมาตัวสูงเกินไป
กด เอ้ย ว้า
ทำไมไม่ต้องเกิดมาตัวเตี้ยด้วยกู
ไป
ช่างแม่งเถอะปะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้โหเฮียเพื่อนแม่งกูพา999 damage ไอ้เหี้ย
ดู
เฮ้ยกดโดนเด็กเพื่อไฟหมด มึงจะไปแล่มันทำไม ไม่ต้องแล่มันเข้าใจไหม
โอ้โห โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
กูแล่ได้คนเดียว เฮ้ยแมงมุม
เออ
แมงมุม
เฮ้ย
แมงมุม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แมงมุม อ่ะมันไม่ตายว่ะ ทำไงดีวะ
มันเป็นสไปเดอร์แมน
มันเป็นสไปเดอร์แมนยังไงเลยตัดต้นไม้
ใช่แล้ว
ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้โอ้โหเฮียแม่งสูงชิบหายหน้าอกกูก็ใหญ่ชิเฮียเลย เอ้ว มีใครได้ยินฉันไหมใครก็ได้ไม่กูไม่ได้ยินกูไม่เอาพวกกูจะมาสู่บรรยากาศพวกกูไม่อยากมาช่วยคน ไอ้ อูบาอูซูเมะเดี๋ยวนะกูทำอะไรกับมันได้
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยว้า
กูทำอะไรกับมันได้แป๊บนึง
ว้า
ไม่นะอูลาลา
ใครวะ
มึงไม่รู้จักใช่ไหมมึงไม่รู้จักใช่ไหม ใช่
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ไอ้เฮียนี่กูเรื่องธรรมดา แล้วมึงก็เรื่องธรรมดาใช่ไหมมึงบอกกูมา เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา สัจธรรมของชีวิต
ภารกิจของเราคือเราจะไปไหนวะภารกิจของเราคือเราจะไป
สไลด์ลง
ไปไหนวะ
ไปแล้วสมองมัน
ไอ้กูไม่ชิน มึงมาดูหน้าจอกู มึงเก็บแผนดิไอ้กูต้องยืดคอกู มึงเจออะไรวะ เฮ้ยอีแรง อีแรง อีแรง one shot one kill ไอ้เหี้ย
เราจะสร้างที่แคมป์ที่พักที่แคมป์เลยไหม
มึงสร้างก็ได้เนี่ยมึงสร้างตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้มันก็เหมาะแล้วเว้ย
โอเค ได้มาสร้างที่แคมป์กันจะโจ ตรงนี้เลย
งั้นก็กูจะก่อไฟให้แล้วกัน ก่อไฟ กดสลามเพื่อ crafting interact แล้วก็ใส่ไฟ อยู่ได้ประมาณ60 วินาที
เฮ้ยเทียนมึงดูนี่นะ
อะไรวะ
ฉันน่ะจะปฏิเสธการใช้ขวาน เพราะฉันน่ะ คือไม้ไทสัน
สัตว์กูก็ไม่ไทสันนี่กูก็ไม่ไทสันเลย โอเคอย่างน้อยก็มีเนื้อกิน
เฮ้ยมึงมีมันเป็นโลเปล่า
ไหน
มึงมีมันเป็นโลเปล่าเหรอ
ไอ้ฟันมันไม่ตาย ทำไมมันไม่ตาย ไอ้ damage กูขึ้นรัวๆไอ้เหี้ย โอเค
มาเทียน
sleep bag
กินข้าวกัน
ขอกดสละอำ อ้าวไอ้เหี้ยกูวางผิดไม่เป็นไร
สลับ
แล้วก็มึงจะขออะไรนะ
ตะแกรงไม่ใช่ตะแกรงดิตะแกรงบาร์บีคิวอะ
นี่ไงเนื้อ นี่กูบอกเลยคุณผู้ชมหิวแน่ๆ คลิปนี้แม่งระดับ
ใช่
ASMR เหี้ย เฮ้ยปลาของผู้รอดชีวิตชัดๆนี่เก็บมาเลยแบตเตอรี่เก็บเก็บ เก็บเก็บ ฮ่าเจอกู
ดูนะดู เฮ้ย
ว้าย เมื่อกี้มึงทำอะไร
นี่ ที่โบขาว
โอ๊ย กูบัวขวยเฮีย ข
อ้าว
วานมันติดอยู่ที่ซอกเล็บมึงนะให้กูหยิบออก
เฮ้ยเนื้อสุกยังเนื้อสุกแล้วเนื้อสุกแล้ว
ไหน
อยากกินยังไวแล้ว
กูขอทำปลาบ้างไหนๆกูเพิ่งไปเก็บปลามากูขอทำปลาบ้าง
ได้ เฮ้ยเทียนหมาป่าเดียวนะ
โอ้ยเสียงมึงแบบไอ้เหี้ยชวนหิวข้าวจริงๆยามเช้าเราต้องมานั่งตรงนี้ นี่รับบรรยากาศยามเช้าเว้ย
ใช่
แล้วก็ เดี๋ยว ไอ้สัส ไอ้
A few moments later.
กลับมารอใหม่เฮีย โคตรเฮียเลย
ปฏิเสธการใช้ขวานสุวัสไทสัน
มึงบัวขาวกูบัวขวยมึงมา บัวขวยกูบัว
กูไม่ไทสัน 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 กูไม่ไทสัน
อ้าว ทำยังไงอะทีนี้อ้าวทำยังไงอะ ทำยังไงล่ะทีนี้ ไอ้มึงจะบอกว่าพวกกูหลอกคู่นะ
โนคู่
ไอ้สัส โอ้โห
3 hours later.
จำได้เลยว่า part ที่แล้วอ่ะเราใช้ขวานตีเนี่ยทั้งคู่ตายคู่เลย
ไม่เหตุผลบัดซบมากกินเข้าไป
อ่ะอ่ะ
ASMR ครับ
อ่ะอ้าว
อะไรครับพี่ อ๋อไอ้เหี้ยไฟหมดไม่เป็นไรจุดเติมใหม่ได้
ใช่
เฮ้ยตีหนึ่งแล้วเรานอนปะ
นอนเถอะนอน
นอนตีหนึ่งละไอ้เหี้ย กูรู้สึกมันหนาวแปลกๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เต็นท์หายไปไหน
เฮ้ย เออใครทำหายวะเออแม่งอย่าให้กูรู้นะ
ไม่ไทสัน
เออ
ไม่ไทสัน มึงจะนอนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
Tomorrow.
โอ้ นี่มันแสงอาทิตย์ยามเช้าไป นี้ดีกว่า
ก็ซิล่าบุก ก็ซิล่าบุกเทียนมึงลุกขึ้นมาดูดิก็ซิล่าอยู่ด้านหลังเรา
ใจเย็นเพื่อน เราต้องดื่มด่ำบรรยากาศยามเช้าอีก
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ไหนก็ซิล่ามึง ไอ้เชี่ยนี่
ก็ซิล่าบุกผมว่าก็ซิล่าบุก
ไอ้
ข้าศึกบุก
เชี่ยนี่ใช่ไหม
เฮ้ยเทียนมึงรู้ป่ะเมื่อกี้อะข้าศึกบุกกับก็ซิล่าบุกพร้อมๆกันหรือไม่เทียนโคตร
จอเมื่อกี้กูมองไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยมันเกิดขึ้นยังไงนะแบบนี้ป่ะ
ก็ซิล่าบุก ก็ซิล่าบุกข้าศึกบุก
แบบนี้ป่ะ พวกกูน้องครูใช่ไหม
ใช่ โคตร
ไอ้เหี้ย
A few moments later.
กล้าเอาขวานไป
เออใช้ฮะ ฉันน่ะขอปฏิเสธการใช้ขวาน
โอ้
ฉันน่ะขอปฏิเสธการใช้ขวานเพราะว่าฉันน่ะ ดูพลังของฉันสิ ดู อะไรวะ
ลงมา มึงปีนใช่ไหมเมื่อกี้มึงปีนใช่ไหม
ใช่
เจอกูสไปเดอร์แมน แล้วขวานมึงเก็บยังอ่ะ
ไม่เก็บฉันปฏิเสธการใช้ขวาน
ผมบ่ได้เสพผมบ่ได้เสพ
ไอ้เชี่ยมึงเลิกเบียวดิ ไอ้เหี้ยหักคองูหลามด้วยมือเปล่าไอ้เหี้ย กูเหลือจะเชื่อ เฮ้ยดูเหมือนว่าไม้มันจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมเนี่ยอยู่ในถ้ำ
เอ้ยตรงนี้มี ใช่
กูว่าไม้มันต้องอยู่แถวนี้แหละ หาย
ทางนี้ใช่ไหม
กูไปกับมึงก็ได้
แย้จิ้งจอก
มึงจะไปปาใส่มันทำไม มึงจะไปปาใส่มันทำเหี้ย
นี่
ไอ้เหี้ยนี่บัวขาวหลับเลย ไอ้เหี้ยศพงูหลามเพียบเลยว่ะ
ฝีมือของบัวขาว
มึงเลิกเปิดเจอเลยดิฝีมือบัวขาวเหี้ย ไอ้สัสกูจะล่วงว่ะเหี้ยฝีมือบัวขาวเฮ้ยใครวะ ไอ้เหี้ยนี่ไม้เหรอ
ไหมไทยสัน
ไอ้เหี้ยไม้ไทสัน เฮ้ยพี่ครับทำไมพี่มานอนจุกอยู่ยังทำไมแบบเนี้ยโดนแฟนบอกเลิกมาเหรอพี่โอ้ไม่เป็นไรครับพี่พวกผมก็โดนกันบ่อย แล้วเราต้อง
ใช่ครับ
ทำอะไรให้มัน อ๋อต้องทำเม็ดคิดให้มัน
ใช่ กูเพียนมึงดูกู
ไหน ไอ้เหี้ยเปสัตว์มากูให้เพิ่มโอเค
น้ำไม่พอ ไม่ขวานฉันน่ะจะปฏิเสธการใช้ขวาน
ไอ้สัส
ฉันปฏิเสธการใช้ขวานแล้ว
ปฏิเสธว่าใช้ขวานอย่างนั้นเหรอมึงหลับไปก่อนแป๊บหนึ่ง ตรงไหนคุณอะไรของมึงอ่ะ
เฮ้ยนกกระจอกเทศ
เอ้ย
มึงดูกูเพียงมึงดูกูมึงดูกู
มึงเชื่อมันมันกระจอกเว้ยเออมึงเข้าไปหามัน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไล่กูทำไมไล่กูอ่ะ ไอสัตว์คนเตะอีกคนนึงแม่งเสือกมาไล่คนตากล้องนี่ ไอสัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวมึงดู ห้ามทิ้งขยะ
กูมีขยะที่จะทิ้งนะแต่ว่า
อะไรวะ
ตอนนี้กูก็ไม่ทิ้งดีกว่า ข้า
หืม
ขวานกูอยู่ไหน สนใจจะ save ไหม
อืมพอปฏิเสธการใช้สิทธิ์
ไม่ต้องหรอก ขอปฏิเสธการใช้ save What the fuck ไอ้สัสผู้ปฏิเสธทุกอย่างไอ้เหี้ย เฮ้ยตอนนี้4 โมงเย็นแล้ววะ
ใช่แต่อย่าไปกลัวกูคิดว่ากลัวไหมไม่กลัวเพราะว่าปฏิเสธการนอน
มึงผู้ปฏิเสธการอะไรสักอย่างนี่
ปฏิเสธการนอน
ปฏิเสธการนอนไอ้เหี้ยปฏิเสธบทฟิสิกส์ไอ้เหี้ย
เทียน ควาย
อันนั้นมึงหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยไม่ ปฏิเสธการใช้ขวานปฏิเสธการใช้ขวาน
ไปวะ
ไอ้กระจอกเอ้ย สถานที่ติดบลูทูธ
นี่ไงตอนนั้นติดบลูทูธ
ตรงนั้นก็ติดบลูทูธ
จะบอกนะว่าตรงนี้นะเป็นฝีมือของ รถตุ๊กบินได้
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ อ่ะจบแล้วเหรอ
ใช่เจ้าละ
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พวกผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็มาตั้งแคมป์กันนะ คือ เราก็อยากพักผ่อนบ้างเพราะว่าหัวหน้าแม่งสั่งงานพวกเราเยอะเกินไปเว้ย
ใช่
ปฏิเสธการทำงาน
暗闇に響く刃の音、命の灯火消させはしない。